โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
เอ่อสวัสดีครับชื่อลมหนาวครับ
อ่าอยู่กับทีมสาธิตการทำหุ่นกระบอกบ้านตุ๊กตุ่นได้อะไรเงี้ยมานานอะไรยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ เริ่มแรกเริ่มทีเลยนะครับ ก็คือว่าเรียนอยู่ที่เอ่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคณะศิลปะศึกเออศิลปะกรรมศาสตร์ และคราวนี้ก็ครูหนึ่งนะครับ ก็ได้เป็นอาจารย์พิเศษสอนรายวิชาหุ่นกระบอก
ครับผม
ใช่ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักหุ่นกระบอกแบบหมายถึงว่าได้ได้ลงมือทำได้จับได้อะไรอย่างเงี้ยครับในรายวิชา
ครับผมแล้วก็ทำไมถึงมาชอบหรือสนใจหุ่นกระบอกเพราะเรียนศิลปกรรมด้วย
ต้องบอกว่าปกติเราใช้ตัวเองรำใช่ไหมครับเราเป็นนักแสดงอยู่แล้ว แต่พอคราวนี้มันท้าทายมากก็คือว่าเราต้องเชิดหุ่น ซึ่งเราไม่เคยทำเลย เราไม่มีพื้นฐานด้วย แล้วก็ ก็คือมันก็เป็นการท้าทายความสามารถอีกแบบหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าการแสดงหุ่นเนี่ยเริ่มหายไปแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีเป็นหนึ่งในนั้นในการที่เราจะบำรุงรักษาได้เราก็ยินดีครับ
ทีเนี้ยทีเนี้ยคนทั่วไปเนี่ยที่ดูที่ดูหุ่นกระบอกที่เป็นชุดลำไทยอย่างเงี้ยเขาเขาคงคิดโอ้โหคงยากแน่ๆเลยจริงๆยากหรือง่ายยังไงเรียนรู้ได้ใช่ไหม
ถ้าในการเชิดอาจจะต้องมีการใช้เวลาสักนิดนึงแต่ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคนที่อยากจะทำจริงๆครับ แต่ว่าถ้าในการวาดหรือระบายเนี่ย เอาจริง ๆ แล้วเราไม่ได้ มีความที่ว่าเป็นแบบแผนขนาดนั้นหมายถึงว่าอยู่ที่จินตนาการของแต่ละคนเลยว่าทุกคนอยากให้หุ่นของเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าสำหรับการสาธิต ประดิษฐ์หุ่นกระบอกนี้ก็คืออ่ามาลงสีที่หน้าใช่ไหมครับในส่วนตัวนี้
ใช่ก็ ส่วนใหญ่ตัวหุ่นเนี่ยเราทำง่ายๆเลยก็คือว่าทำมาจากเซรามิกใช่ไหมครับตัวหุ่น
อ่า ครับผม
อ่าแล้วส่วนตัวที่คอยประคองหุ่นนะครับก็ทำมาจาก
ก็จะมีอ่าจะมีไม้หลักเป็นแกน
เออ ใช่เป็นหลอดแกนพลาสติกแล้วก็เนี่ยก็เป็นไม้แหลมทั่วไปครับ
อ่า อ๋อ
คือให้เหมาะกับสำหรับเยาวชนด้วยไม่อันตราย
อืม
อ่าปลอดภัย
แต่ว่าก็คือจำลองมาจากตัวใหญ่ของจริงที่ใช้เชิดจริงใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น
ใช่ครับ แค่ย่อขนาดเล็กๆแล้วก็สามารถตั้งเป็นโมบาย
ถ้าเป็นโมบาย
อ่ะ จะตั้งที่บ้านตั้งที่โรงเรียนหรือว่าในรถก็ยังได้เลยใช่ครับ
ได้ครับสวยสวยเลยนะครับการทำอย่างนี้ถามถามนิดนึงแล้วระหว่างตัวตัวเล็กกับพอมาใส่ตัวจริงที่แสดง พอเราไปเชิดหุ่นตัวจริงเนี่ยมันความรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ต่างกันยังไงที่จริงแล้วตัวเล็กอะเหมาะกับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหรือว่าสนใจ
ผัดอยู่ ครับผม
ที่เพิ่งจับเนี่ยอย่างแบบทำไม้ทำมืออะไรง่ายๆใช่ไหมครับแต่พอตัวใหญ่เนี่ยด้วยสเกลงานที่ละเอียดมากขึ้น
อ๋อ
อย่างสมมติว่าอย่างมือเนี่ยก็จะมีความละเอียดกว่านี้ใช่ไหมจะมีความแบบงอนกว่านี้
อืม อืม
รูปลักษณะความละเอียด
อืม
ตัวหุ่นตัวใหญ่ก็จะมีความเชิดยากกว่า เพราะว่าการเชิดหุ่นเนี่ย คือเราเคยเป็นคนดูมาก่อน
ครับผม
เราก็จะบางทีบางมุมมองเราจะมองว่า เอ๊ะทำไมคนนี้เขาเชิดระหว่างคนกับหุ่นดูเป็นคนเดียวกัน
อืม
อ่า แบบนี้เราก็ต้องเหมือนเราใช้จิตวิญญาณในการผ่านจากตัวเราอะผ่านไปที่หุ่น มันจะไม่ต่าง มันจะต่างกันจากนาฏศิลป์ที่เราแสดงด้วยตัวเราเองใช่ไหมคะ
อ่าครับแต่นี่เราแสดงผ่านหุ่น
แต่อันเนี้ย ใช่เราต้องขายตัวหุ่น เหมือนนางแบบขายเสื้อผ้า
อืม
ยกตัวอย่างแบบนั้นเลยครับ ใช่
แล้วสำหรับตัวตัวศิลปินเองฝึกนานไหมครับ
อุ้ยของหนูอยู่บ้านตุ๊กตุนมาก็สี่ปีแล้วค่ะสี่ปีห้าปีแล้วค่ะ
สี่ปี ก็คือตอนนี้ก็เข้าชุดการแสดงเมื่อกี้อยู่ในชุดการแสดงด้วย
ใช่ครับ แล้วจะบอกว่าของบ้านตุ๊กตุนเราไม่ได้มีแค่หุ่นละครไทย
อ่าครับผม
ซึ่งปกติเราจะมีเอ่อการ์ตูนที่ฉายทางไทย พี บี เอส ครับ ใช่ก็จะเป็นการ์ตูนสอนเด็กมีการ์ตูนพระพุทธเจ้า
อืม
มีสุขสาคร มีหลากหลายเรื่องเลยที่ต่างจากหุ่นไทยที่เราเคยเห็น ใช่ครับ ก็จะมีแบบ ตุ๊กตาคอยสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มี
ครับผมวันนี้มาทำกิจกรรมสาธิตเวิร์กช็อปเนี่ยเด็กๆเป็นยังไงบ้างชอบไหม
โอ้โห
เล่าให้ฟังนิดนึง
เด็กๆให้ความสนใจเยอะมาก แล้วก็มีทั้ง
อันนี้ผู้ใหญ่
ระดับคุณครูด้วย ใช่
คุณครูก็มา
เราก็จะได้เห็นฝีมือทั้งของน้องๆ แล้วก็ของคุณครู
อ๋อก็คือมา มาประดิษฐ์มาอะไรพวกนี้เตรียมหุ่นมากี่ตัววันนี้
ใช่ โอ้โห
เยอะไหม
หลักร้อยค่ะคุณพี่จริงๆเพราะว่าบางคนขอเอ่อเอาไปทำที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ให้ไปได้
หลักร้อยได้ อ๋อขอกลับไปทำที่บ้าน
ใช่ครับ
ได้ก็มีเป็นใช้เป็นสีอะคริลิกทั่วไปธรรมดา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีงานกาชาดงานอะไรก็จะไปออกบูธจัดแสดง
เดี๋ยว มีใกล้ๆเลย เดี๋ยววันเด็ก
วันเด็กอ่าวันเด็กวันเด็กต้นปี
ใช่วันเด็กเนี่ยมีแน่ครับ แล้วก็มามีที่นี่ แล้วก็มีที่ช่องไทย พี บี เอส ด้วยสถานี
อ่าซึ่งก็ ใครสะดวกมาที่นี่ที่หออักก็
พี บี เอส ก็มาได้
มาทำสาธิตหุ่นกระบอกได้เนาะ
ใช่ครับมีให้เลือกหลากหลายสีด้วย
ได้ความเป็นไทยด้วย โอเคสวยงามมากเลยครับขอบพระคุณมากครับศิลปินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเค